สวัสดีพี่น้อง อยากกินข้าวกระทอดปลาแดกค่ะ ปลาแดกทำเองปลาแดกปลานิลใครอยากกินก็ต้องไปเบิ่งในหมวดหลากหลายความรู้ด้วยค่ะทำไม่นานนะคะห้าวันได้กินเลย ตำแจ่วไว้แล้ว <coughs> ตำแจ่วไว้แล้วกำลังย่างตับค่ะ ตับไก่ กำลังทอดปลานิอันปลาแดกปลานิลพี่น้องแล้วก็สิราดแจ่วบัดนี้ อืมข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องกำลังหุงข้าวนะจ๊ะ ปลาแดกปลานิลทอดก็ตำแจ่วก็เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมที่จะกิน แต่ว่าข้าวนั้นยังบ่สุก ตับเฮาสุกหรือยัง บอกว่าเอาไม่ไหม้ว่าติ สุกอยู่ดอกของพิน
แล้ว หาเมีย
ตับมันสุกง่ายอยู่ดอกแต่ว่าน้ำมันหลายอยากให้น้ำมันแห้งๆอ้าวเว้าบ่ได้ขาดคำ ข้าวตัดแล้วรออีกจักสิบนาทีใจร่มร่มเหมือนน้ำต้มไก่เอาละเสร็จสับพร้อมสับแล้วตับน่ะแนมเบิ่งคือมันดำดำ แต่อันจริงมันไม่ดำเท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ว่าย่างตับก็สิเป็นจังซี่แหละเนาะย่างตับไก่ ให้ไรเฮาอยู่ที่แจ่วบ่ต้องเว้าหลาย หิวข้าวแล้วจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวก็ควันออกห่วยๆพุ่นล่ะ อืม ปิ้งตับจนแห้ง เพราะว่าย่านมันบ่สุกตับมันน้ำหลาย ไฮไลท์ ปลาแดกปลานิลทอด คุยแจ่วบาน อืม เนี่ยฟิลโพดพ่อ กินแบบนี้มันจะได้ใจครัวค่ะ ปลาแดกปลานิลนะคะ ขันตำใจบ่แซ่บพี่น้อง มันบ่ได้อารมณ์ คันทอดแล้วแกะเนื้อตำใส่ สู้มันบ่ได้แบบนี้มันยังแซ่บ แกะเนื้อปลาแล้วก็คุยแจ่วบาน อืม อืม ฟินเวอร์ เนื้อปลาแดกแซ่บพอดี เขาเจ้าเฮ็ดปลาแดกปลานิ่นขาย ทอดให้พร้อมในเฟซบุ๊กในสวีเดน ตัวละร้อยเก้าสิบห้านะคะ อันนี้ไปซื้อมาเฮ็ดเอง แต่ว่ากับตัวใหญ่อยู่กับเจ้าเฮ็ดนั่นแต่อันแม่น้อยว่าตัวใหญ่เนื้อมันบ่เนื้อมันบ่แน่น หักแล้วแต่คนมัก อืมตัวซ้ำนี่เขาต้องไปเฮ็ดกิน สองตัว สามสิบกว่าคน มักเอา หามื้อก็ได้กิน เป็นแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้อยากยามใดก็เอาออกมาคือแม่น้อยเนี่ย อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง หน่อไม้กระป๋องซื้อในห้างฝรั่ง เก้าคน ถือกว่า กินคาบหนึ่งคาบหนึ่งพอดีพอดีเนาะ กระป๋องละคาบ อืมเบิ่งแน่เนื้อปลา เนี่ย กินหยังก็แซ่บ ตับไก่ก็แซ่บเพราะตับไก่ อุ้ยปลาแดกตอนเน้นๆท่านผู้ชมเอ้ย อืม รส แซ่บ ต้นหอมกับปลาแดกทอด คุยแจ่วมันสิเข้ากันพี่น้องเข้ากันพอดีแซ่บเลย อืม ผักชีลาวสดโพดสดเกิน แม่พินมาชวนกินข้าวนำก็บ่กิน นางฟ้าว นางไปธุระ เอาไส้กรอกมาส่งแม่น้อยแล้วก็ไป น้อยสั่งไส้กรอกเพิ่น อุดหนุนช่วยกัน ผู้เพิ่นไปจังหวัดพุ่นมื้อนี้ แม่น้อยบ่ได้ไปนำ ขี้คร้านไปมื้อนี้ เทิงหิวข้าว นางไปซื้อของมาเฮ็ดขาย ไส้กรอกนางนี่เฮ็ดยามใดก็หมดพี่น้อง ตอนนี้แจ่วไผก็อยากได้ นางเฮ็ดน้ำพริกขาย แซ่บของนางอยู่ แต่ว่าก็เห็นใจอยู่ ของมันแพงพี่น้อง คิดต้นทุนแล้วมันก็แพง ถึงขายแพงก็ แต่ไม่มีผู้ซื้อ ได้อยู่กำไรหันได้หน่อยค่ะ หน่อยจนน้องขวัญมาไม่ต้องทำแล้วแม่วะ มันบ่คุ้ม ป้าเลยว่า ให้มันทำโลดเดี๋ยวก่อนมันอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวมันก็คิดมากอีก ให้มันมีอะไรทำ วันนั้นแม่บีก็พาไปเรียนนวด แม่พินน่ะนวดได้อยู่จ้ะแต่ว่าหัน <coughs> ต้องไปเรียนเอาหลักการแน่ใช่นะ แม่บีได้พาไปเรียนนวดอยู่ร้านน้อง ร้านรุ่นน้อง เพราะว่าแม่บีน่ะ มีโครงการ สิเปิด ร้านนวดว่าซั่น เลยให้แม่พินไปเรียน แม่น่ะก็เห็นด้วยอยู่ แม่พินนี่มือแข็ง นวดนี่ถึงเส้น เพราะว่าแม่น่ะก็ใช้บริการแม่พินบ่อย เราเรียนอีกหน่อยเดียว ก็ได้แล้ว เรียนเทคนิค เรียนรู้เรียนรู้เส้นนะนะ อันนี้แม่เพี้ยนเรา บ่ได้เรียน แต่เราอาศัยว่า แต่ก่อนนี่พอเราไม่ชีวิตอยู่พอเราเป็นหมอนวดพื้นบ้าน เราอาศัยหลักจำน้ำพอมาก น้อย คัน หลังแม่น้อยเคล็ดนี่แม่เพี้ยนดึงออกได้เสยล่ะ นางเฮ็ดเป็นอยู่เด้อ ปลาแซ่บพี่น้องเอ้ย หมดปลาแดกไปฝั่งหนึ่ง นั่งฝั่งหนึ่ง พี่น้องว่าแม่น้อยกินหยังก็แซ่บเบิดว่าหั่น จ้อยวางเดี๋ยวนะมันแซ่บมันแซ่บก็เลยว่าแซ่บ อืม เหลือปลาแดกอีกเครื่องหนึ่ง เหลือปิ้งตับอีกสี่ อีกสี่ไม้ พอดีอีกหนึ่งค่ะ ลอกก้างตัว อืม อืมกลับข้าง เห็นไหมเรือเราต้องกลับเรือก่อน <laughs> อวยหัวเรือก่อน เนี่ยได้อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็น